นี่ครับ กล่องข้าวน้อยครับ มื้อนี้ครับ พ่อดอลลี่บอกว่า ทีเด็ดมื้อนี้แม่นหยัง จี้ข้าวจี่บ่ <laughs> จี้ข้าวจี่อ้ายแอ๋มบ่ทาไข่ครับ ทาเกลือครับ นี่ครับ เอาจักอัน สอง สองครับ นี่ มันสิไหวเหรอเดี๋ยวนี้ สองอันมันสิเบิดเหรอ
สามคน
หัวหน้าเจ๊กว่าเบิด เบิด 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 ว่าซั่น นี่ครับ จี้ข้าวจี่ทาไข่ครับ อันเมนูเสริมครับ ต้มเป็ดปลาไหลครับ มื้อนี้ครับ นี่ครับ ปั่นครับ ทาเกลือ นัวอำลำครับ หัวหน้าเจ๊ก เอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหม คิวเลยนี่หั่น คิวไผนี่ คิวไผนี่ เอาหน่อยไหม เฮ้ย ยังขาด นี่ครับ เตาไฟพ่อดอลลี่ มา เคาะไม่ปิ้งแล้วครับ ตึม โอ้ย ถ่านมันเหลือครับพี่น้อง ทีเด็ดเฮา เอาเคียงขึ้นครับ โอ้ย ปิ้งครับนี่ เอ้ย ทาปลาแดกเหรอ
เกลือใส่ประเด็นเลยกัน
นี่ครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับ หาไข่บ่ได้ครับมื้อนี้ <laughs> พากันกรีดยางมาครับ โอ้ย พี่น้อง อยู่สวนบ่มีไข่ มีแต่ปลาแดกครับ สงสัยสิได้ทาปลาแดกกันแล้วครับมื้อนี้
โอเค
พอดีว่าค้างสูงๆ ใจเย็นๆ นี่ครับ กลับด้านครับ กลับด้านครับ นี่ครับ เอาแฮมๆ ซะก่อนครับ ยังทาครับผม นี่ครับ เหลืองๆ แล้วครับ เอาหรือยังเนี่ย
เออ เอาก็ยกไปก็ได้
เอาแล้วว่าซั่นดอลลี่วะ <laughs> อุ้ยครับ เหลืองหุ้ยๆ ครับ ข้าวจี่ทาเกลือครับ นี่พ่อดอลลี่ว่า เอาไปกินกับแกล้มเฮาว่าซั่น นี่ครับ ได้แล้วครับ อันหนึ่งครับ เอ้ย สวยๆ ครับ นี่ครับ ใส่ติบข้าวเลย นี่ครับ ลางเทื่อก็ ข้าวเหนียวเฮาก็มีครับ แต่ว่าเฮาจะกินข้าวจี่ครับมื้อนี้ นี่ อันที่หนึ่ง นี่ อันที่สองครับ นี่
จี้กินสิ
อย่าฟ้าว
อันที่สองพ่อรีบว่าจะฟ้าว มันยังบ่เหลืองมัน
มันต้องกินอัน
โอ้ กินอุ่นๆ เนาะ กินไปเรื่อยๆ มา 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 มาครับ กินไปเรื่อยๆ ครับ กินเทื่อละอันครับ โอ้ย ข้าวเปาครับมื้อนี้ อยู่กันสามองค์ครับ
เพิ่งเอาคู่
นี่ครับ ปันที่สองมาแล้วครับ เจ๊โก้สิเอาหยังก็ยัดใส่ครับมื้อนี้ โอ้ย ใส่ปลาแดกครับ โอ้ยครับ เตรียมครับ นี่ครับ เอ้ย สิเอาไปย่างต่อได้นี่ครับ กับแกล้มหลายครับมื้อนี้ แต่ว่าข้าวนี่ขอกินข้าวจี่ว่าซั่น ไททันก็กินข้าวจี่ครับ ลูกชายครับ ยกโป๊ะ ยกโป๊ะ เฮ้ย อีกแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับ โอ้ย ข้าวจี่ทาปลาแดกครับ ยัดใส่ครับ รอแป๊บ รอแป๊บ โอ้โหครับพี่น้อง พร้อมแล้วครับ ไป นี่ครับ มันข้าวจี่แอ๋มมาแล้วครับ เอ้ย เอาไททัน เอ๊ะ จังไหนข้าวจี่ตาแอ๋มมาแล้วนี่นะครับ จักค้อนจักหยังมื้อนี้อารมณ์บ่ดี แพ้บักโซกุลบักโอโซนอีกแล้วเนี่ย <laughs> ไปโรงเรียนมาสู้เขาบ่ได้ โอ้ย ตาแอ๋มบอก พูดนะครับ ระบายอารมณ์เนี่ย เว้าฮอดบักโซกุลบักอันโอโซนหมุนครับ ถือค้อน <laughs> นี่มากินข้าวจี่นะตาแอ๋มพี่มาพี่ เอาครับผม คลิปนี้จบกับบรรยากาศ ความสุขสนุกสนานครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ